คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีโอปอพารวย เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวย ปอพารวย ปออีไตแล้วก็เจ๊นุชพารวย เจ๊ดวงพารวยนะคะเมื่อนี้ก็พาครอบครัวมาพักผ่อนเนาะค่ะอยู่จันทบุรีนะคะ
อืม
ขากลับก็สิซื้อทุเรียนไปขายนำเนาะค่ะ FC ที่ผ่านไปผ่านมาเส้นหนองตะไก่เนาะค่ะ ไปทางสอยพร้าวบ่ตำบลสอยพร้าวเนาะ
ไปทางวัดสิริพร
เออ จอดอุดหนุนซื้อทุเรียนในเด้อพี่น้องมาเที่ยวแล้วก็สิเอาเมื่อให้แม่ดวงขายเนาะจ้ะเนาะ ก็ ตอนมาก็เมื่อยเมื่อยอยู่ดอกมันไกล แช่น้ำทะเลเบิดมื้อเบิดคืนจนโตสิเป็นเกลือแล้วเพราะว่ามันไกลแฮงเนาะค่ะบาดนี้เนาะ
เอาโชว์นี้ก่อนเนาะ
พอมานอนหลับ
เบิกทรัพย์นี่จะขายไซส์นี่
โอ้ ย โอ้โอ้โอ้หลุดใส่เจ้าของ โชว์ตัวอย่างให้เบิ่งก่อนนะจ๊ะเนาะจะขายทุเรียนนะคะ จิ้มหน้าเจ้าของซะแล้วเนาะ งามอยู่เด้พี่น้อง
อ่า
ค่ะ ไซส์นี้ไม่แพงนะคะขาย180 บาทเนาะค่ะเนาะ จะขาย180 บาทแต่ว่าหันบ่คันได้ซื้อขึ้นรถหรอกสิซื้อขึ้นรถเมื่อมื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันนะคะสายทุเรียนนะจ๊ะเนาะ เอาแต่ว่า บ่ได้มาบอกว่าสิขายทุเรียนเด้สิมาบอกเลขเด้งวดที่แล้วได้
ครับผม
79 972เนาะ พี่บ่าไปตัด7997ออกเบิกทรัพย์ได้บ่ถือมีแต่ FC เพิ่นถือ เฮ็ดจังไดเนาะคือบ่ถือเลขถือเบอร์แท้คือลุบทุนแท้ว่าซั่นเมื่อคืนนี่เราฝันบัดนี้มานอนอยู่นี่ละอยู่นี่ละ เจ้าทุ่มเจ้าที่ก็ดีอยู่ดอกก่อนนอนเป็นขนคิงลุกอยู่ อย่ามาหลอกผู้ขาเด้ออันเจ้าที่ก็ได้ว่าซั่นเมื่อคืนบอกว่า ก็เลยนอนความเพลียก็เลยหลับเนาะค่ะเนาะ มาฝันคักฝันแน่ฝันคักคักคัน อันนี้เป็นความฝันได้จ้ะ เป็นความเชื่อมักกะจังตามหรือว่ามาตีซอยก็ได้เพราะเบิกทรัพย์ไปดึงลอตเตอรี่มาแล้วสิตีถูกบ่ ฝันว่าอันมีผู้ ยิ่งผู้หนึ่งเป็นร่างทรงมาล้านถ้ำนี่ล่ะล้านโอ้มาล้านพญานาคมาบ้านแม่เบิกทรัพย์ เพิ่นน่ะว่า เขามาได้บ้านได้เด้ บ้านเลขที่149แต่ว่าซื้อไว้แล้วเด้กลับมาฝันอีกบ้านเลขที่149ว่าโอปอฝันว่าเขาเอาฟักทองมากองเต็มเฮียนเนาะ ก็เลยซื้อไว้แล้วซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว บ้านนี้ก็เลย มาฝันเกี่ยวอีกว่าร่างทรงมาแล้วมาบอกว่าเป็นย่าปทุมมา บาดนี้ผู้เจ้าของนี่ศูนย์หลายศูนย์คักศูนย์แน่ศูนย์ฮึบฮึบฮึบขึ้นเลย บ้ามึงกล้าแอบอ้างเป็นย่าปทุมมาบ่ซั่นดอกกูสิลงโทษมึงว่าซั่นเลยแปลงกายเป็นงูบัดนี้ในความฝันเด้นี่สิว่าเหลียเสียเนาะมันฝันเด้บาดนี้เครื่องโตนี่เป็นคนอยู่แต่ว่าเครื่องล่างของเบิกทรัพย์นี่เป็นงูยาวสุดลูกหูลูกตาเกี้ยวไปนำกกไม้กกเคียสิไปอันเอาหางไปฟาดร่างทรงผู้นั้นสิลงโทษมึงมาแอบอ้างบอกว่าซั่นความฝันเด้อ บาดนี้ก็เลย เขาหนีแล้วก็เลยใจดีได้กลายเป็นคนคือเก่าพอกลายเป็นคนแล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งบัดนี้ถือกำไลแขนแต่ว่างามงามเด้คือจังดอกไม้ดอกสวรรค์นี่ล่ะกำไลดอกไม้ดอกสวรรค์เป็นดอกไม้งามเป็นเกล็ดเป็นเพชรพญานาคเป็นเกล็ดเป็นเพชรเลยนะแม่แต่ว่าหันเป็นกำไลดอกไม้เอามาใส่แขนข้างนี้ให้เบิกทรัพย์ก็เลยให้เพิ่นใส่เพิ่นว่าฮู้บ่ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้ใส่ได้กำไลตัวดีนะว่าซั่นเอ้าเป็นหยังคือสิบ่ได้ใส่โตนี้ฮู้โตนี้สำคัญส่ำใดจังได้ใส่กำไลเพิ่นว่า
ในความฝันใช่ไหม
แม่นกำไลมันเป็นกำไลเพชรกำไลพลอยแต่มันเป็นรูปดอกไม้ป๊าดผู้ขาคือสิโชคดีแท้ได้ใส่กำไลเพิ่นก็มาใส่ให้ผู้ชายผู้นั้นจนใส่แล้วพุ่นน่ะก็เลยตื่นซะก็เลยตีความฝัน
อืม
FC ตีซอยกันเลยจ้าว่าตีเป็นตัวใดแต่ว่าตีความฝันไว้นั่น704
เบิกทรัพย์ตีความฝัน 704อืม
ตีความฝัน 704บาดนี้ผู้หญิงศูนย์น่ะตีเป็น04ลืมบอกว่าในความฝันมีผู้หญิงมาบอกว่าโตลืมซื้อ04เด้เบิกทรัพย์ก็เลยเอา7ใส่เพราะว่าเครื่องหนึ่งเป็นกลายเป็นพญานาคอะนะเป็นงูใหญ่นะ
อืม
ก็เลยเอา704ก็เลยไปดึงลอตเตอรี่ได้พอดีย่างออกไปพ่อพอดีนะ
โอ้ไปเจอ FC อีก
เจอ FC อีกขายลอตเตอรี่อยู่เนี่ย
704นะครับ FC ครับ
704พี่น้องป๊าดกันได้คือสิได้12ล้าน
อืม
ไปเจอเลขเจ้าของฝันพอดีย่างไปซื้อกับข้าวค่ะก็ซื้อดึงมานี่ก็เลยดึงหลายใบ215 430แล้วก็43 43นี่โอปอว่าให้ซื้อเนาะก็ได้ซื้อมัก704ล่าง15กับ04แล้วก็อย่าลืม30ที่ฝันไปคือ130นั่นก็เป็นขอเลขปู่ดำเพิ่นได้เข้ามาว่าไปเก็บเอาเหรียญบาท3เหรียญอยู่พื้นหันว่าซั่นก็เลยตีเป็น30เหรียญบาทเป็น1มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างอันนี้คาดเป็นการคาดเดาตัวเลขนะคะถ้าชอบก็ให้ไปดึงลอตเตอรี่นะคะ
เราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะเบิกทรัพย์เนาะอันนี้เป็นความฝันนะครับเป็นความฝัน
แม่นอันนี้เป็นการคาดเดาเป็นความฝันชอบส่วนตัวล่ะค่ะไปดึงลอตเตอรี่มาแล้วเนาะค่ะก็ไปเสี่ยงเบิ่งพี่น้องหรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ว่าฝันจั่งซี้มันสิตีเป็นตัวใดอะนะ
ครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะอันนี้ก็เป็นเหมือนว่าเป็นการ วิเคราะห์นะฮะวิเคราะห์ตัวเลขวิเคราะห์ความฝันนะครับ
เออวิเคราะห์ตัวเลข
FC ครับ
อันเบิกทรัพย์มักดึงลอตเตอรี่อยากได้รางวัลที่หนึ่งแต่ว่าเคยถือรางวัลที่ห้าเด้รางวัลที่ห้าก็ถูกมาหนึ่งครั้งถูกหกตัวแล้วก็เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวเลขล่างสองตัว
อืม
แล้วก็
ครับ
รางวัลที่หนึ่งนั่นมีเที่ยหนึ่ง18 ล้านแต่ว่าผิดเลขหน้าตัวเดียวเกือบได้18 ล้านเคยแบบเฉียดเฉียดรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นดวงที่ว่าหกตัวก็ถือมาแล้ว ดวงไปกับแนวนี้อะนะก็มักส่วนตัวพร้อม
อืม คือ อัน นี้ไม่ได้ใบ้นะครับผมแค่มาเล่าให้ฟังว่าชอบเนาะ
เว้าให้
ชอบตัวนี้นะฮะ
FC ฟังบ่ได้หยังค่ะแล้วแต่จะพิจารณาเนาะค่ะเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงชอบก็จั่งตามบ่มักก็ผ่านแต่ว่าฝันจั่งซี้อันตีให้เบิกทรัพย์แหน่เบิกทรัพย์สิไปซื้อเอาดอก
ครับ ฝันว่าใส่กำไล
ได้
กำไลเพชร
ฝันว่ากลายเป็นพญานาคก่อนแล้วจั่งบัดสุดท้ายเขาล่ะเอากำไลแขนมาใส่ให้หรือว่าสิได้กำไลเหรอ
พลอย อืม
บ่แม่นซื้อลอตเตอรี่ได้กำไรแล้วบ่บ่แม่นถูกแล้วบ่เลข ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ล่ะ
ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผมเห็นครับ
เดี๋ยวเห็นบ่นี่
แคปหน้าจอไว้นะครับผม
ส่งฝันดีแม้งวดที่แล้วก็ผีมาบอกให้ซื้อเลขตัวเก่ามันมี0772แล้วก็972เจ้าของก็เลยบ่ซื้อเด้ซื้อแต่72
ก็เป็นแนวทางเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะชอบจังตาม
ครับสนับสนุนรัฐบาลนะครับผม สนับสนุนรัฐบาลนะไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ช่องจริงไม่มีการวางเว็บพนันไม่มีการเก็บเงินเข้ากลุ่มนะคะถ้าเจอนี่กดรายงานเลยพี่น้องเพราะว่าบ่มีเพจเบิกทรัพย์นั่นบ่ทันคนติดตาม2,600นึงบ่ค่อยได้ลงนะจ้ะบ่ได้ลงเพจเนาะค่ะส่วนมากลงช่อง
ครับผม
YouTube มากกว่าไม่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็สิมีแต่เพจของโอปอเนาะคนติดตามเท่าใด
400,000กว่า
400,000กว่าจังแม่นเพจจริงเด้อจ้าเด้อเพจปลอมก็จะ
ระวังเพจปลอมเนาะเพราะว่าเพจจริงไม่มีการวางเว็บการพนันนะครับ
ระวังเพจปลอมค่ะอยากให้ดูทางช่องมากกว่าจ้าจ้า
เพจจริงไม่มีนะฮะวางเว็บการพนัน
นี่ ในกลุ่มกับบ่มีแล้วค่ะบ่มีขายเลขขายหวยในกลุ่มก็ได้
ครับไม่มี ครับ
เป็นกลุ่มที่เบิกทรัพย์คุยกับ FC ที่สนิทสนมกันค่ะ FC ที่ฮักเบิกทรัพย์เขาในกลุ่มนะคะเอาให้โชคให้หมาให้ร่ำให้รวยถูกรางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คนนะจ้า
ครับเอา ครับขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ